A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
วันนี้คุณครูจะมาสอนคัดตัว A นะคะ เรามาดูวิธีเขียนกันเลยนะ เด็กๆลากเส้นจากด้านบน เฉียงลงมาด้านล่าง เส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สอง คล้ายสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมคะ แล้วก็สะพานเชื่อมตรงกลาง กลายเป็นตัว A แล้ว เรามาดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลากเส้นตรงลงมา เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็สะพานเชื่อมนะคะ มาดูอีกครั้งค่ะ ลากเส้นตรงลงมาเส้นที่หนึ่ง เส้นตรงที่สอง สะพานเชื่อมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เด็กๆคัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้คือตัว B นะคะ มาดูวิธีการเขียนกัน ลากเส้นตรงลงมาหนึ่งเส้น โค้งหนึ่ง โค้งสอง กลายเป็นตัว B แล้วเห็นไหมคะ มาดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลากเส้นตรงลงมา โค้งหนึ่ง โค้งสอง นี่ ต่อไปค่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะ ลากเส้นตรงลงมา โค้งหนึ่ง โค้งสอง กลายเป็นตัว B แล้ว เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ